คอร์สที่4คอร์สนี้ถือว่าไม่ค่อยมี คนนิสัยมะเละเกเรเท่าไหร่ คอร์ส1คอร์ส2คอร์ส3มีอยู่แต่คอร์สนี้ไม่ค่อยมี แทบไม่มีเลย คนนิสัยที่ไม่เอาถ่านอะ เอาแต่อย่างอื่นไม่เอาถ่าน เอาแต่ TikTok ไงไม่เอาถ่าน ก็เอามาดัดนิสัย พอใกล้จะจบคอร์ส เป็นคนดีขึ้นมาได้ ปรับปรุงได้ เริ่มเปลี่ยนตัวเองได้ จากมาแรกๆก็ เขาปฏิบัติธรรมกันก็ นอนดู TikTok อ่ะ พอโดนอาจารย์ด่าไปโอ้โหดีขึ้นกันทุกคนเลย ไอ้คนที่ไม่ได้นอนดู TikTok ก็พลอยสะเทือนไปด้วยไง ก็พลอยเร่งพลอยรีบไปด้วย กลัวโดนไง ก็หลักของการภาวนานะ 1กลับบ้านไป เราฝึกที่นี่เราฝึก ตอนอยู่ที่นี่เราทำยังไง กลับไปเราก็ทำเหมือนอยู่ที่นี่ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องการภาวนานะ เราต้องทำเหมือนตอนที่เราอยู่ในที่ปฏิบัติเลย ถึงเราจะต้องทำงานทำการไปบ้าง เพราะเรายังต้องหาเงินเพื่อหล่อเลี้ยงขันธ์ห้า หล่อเลี้ยงชีวิตของเราต่อไป แต่ว่าการภาวนาเนี่ย มันก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่สามารถ มนุษย์เราเนี่ยทำงานไปด้วยภาวนาไปด้วยได้ เพราะการภาวนาที่แท้จริงมันคืออยู่ในชีวิตประจำวันเราก็คือ ยืนเดินนั่งนอนดื่มกินทำพูดคิดเราสามารถภาวนาไปด้วยได้ หลักของมันคือ ทุกลมหายใจเราต้องเก็บเกี่ยวเติมความรู้สึกเข้าไปพร้อมกับลมหายใจเข้า เรามีลมหายใจกันอยู่ตลอดเวลา เราแค่เพิ่มเติมไปตรงที่ว่า ทุกลมหายใจเข้าออกเรา เอาความรู้สึก แนบเข้าไปด้วยผสมเข้าไปด้วย สูดลมหายใจให้รู้สึกว่ามันมีอะไรไหลเข้าไป แล้วทุกย่างก้าวที่เราเหยียบย่างเราเดิน ให้เรารับรู้ความรู้สึกไปด้วย ทุกย่างก้าวที่เราเหยียบลงกับพื้น เราไม่ได้ลอยตัวอยู่ ถึงเรานั่งอยู่ก้นเรากระทบเก้าอี้ก้นเราแตะเก้าอี้ เราก็รับรู้ความรู้สึกตรงนั้น การภาวนาการปฏิบัติธรรมมันคือใช้ความรู้สึก เราจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้เราจะถึงธรรมได้ เราต้องใช้แค่ความรู้สึกล้วนๆ เพราะมนุษย์มีแค่สองโหมด โหมดรู้สึกตัวและโหมดความคิด โหมดความคิด มันสร้างการปรุงแต่งและสร้างอารมณ์ แต่โหมดรู้สึกตัวไม่สร้างอะไรเลย สร้างแต่ความเงียบ มีแต่ความเงียบ ยิ่งรู้สึกตัวมาก เรายิ่งเงียบมาก เรายิ่งมีความเงียบเพิ่มเติมเข้ามาในจิตในใจเรามากขึ้น สังเกตไหมว่าเรามาวันแรกกับขณะปัจจุบันเนี้ยที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยต่อหน้าอาจารย์เนี่ย ระหว่างมาวันแรกอะ เรามีแต่ความฟุ้งซ่าน เรามีแต่ความคิดมากมายสับสนวุ่นวายฟุ้งซ่านตลอดเวลา แต่พอเรามาฝึกรู้สึกตัว เรามาฝึกเติมความรู้สึกตัว ทั้งวันทุกวัน มีใครสังเกตเห็นตัวเองไหม ลองสังเกตกันดูว่าเรามีความเงียบและความสงบเข้ามา แทนอะไร แทนที่การปรุงแต่ง แทนที่ความคิด แทนที่ความฟุ้งซ่าน นี่แหละเป็นผลของการปฏิบัติภาวนา ถ้าใครไม่มาปฏิบัติ ก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย ก็อยู่กับความคิดอยู่กับการปรุงแต่งตลอดปีตลอดชาติทุกกับทุกกัน เพราะฉะนั้นการภาวนาไม่ได้ยากนะ อาจารย์ให้เทคนิคไปแล้วนะ ไม่ต้องมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์เทคนิคยังไง ขอเทคนิคหน่อยเวลากลับไปบ้าน ทำยังไงถึงจะปฏิบัติภาวนาได้ รู้แล้วนะ อาจารย์ให้เทคนิคไปทุกคนละ ทุกลมหายใจเข้า ให้สูดเอาความรู้สึกเข้าไปผสมเข้าไปแนบเข้าไป ลมกับความรู้สึกให้มันเข้าไปพร้อมกัน ทุกย่างก้าวที่เหยียบย่างลงดินแตะพื้น สัมผัส ร่างกายส่วนไหนสัมผัสกับอะไร ให้รับรู้ความรู้สึกเข้าไป ให้ความรู้สึกมันอยู่กับเนื้อกับตัว อย่าให้มันชะแวบออกไป ตรงนี้ต่างหากที่มนุษย์ไม่เคยฝึก มนุษย์คนไหนที่ฝึกคนนั้นก็ได้นะ เราไม่จำเป็นต้องเกิดมาในศาสนาพุทธ แต่เราก็สามารถบรรลุธรรมได้ ถ้าเรามาฝึกไม่ว่าจะชนชาติไหน ไม่ว่าจะอยู่ประเทศอะไร ทวีปอะไร ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไร ถ้าเรามาฝึกตัวนี้ก็เข้าถึงธรรมได้เหมือนกันทุกคน บรรลุธรรมได้ทุกคนทุกเชื้อชาติทุกศาสนา เพราะมันไม่มีการแบ่งในเมื่อธรรมชาติมันมีอยู่ในตัวแค่เราไปเรียนรู้มันเราจะเกิดมาในศาสนาอะไรก็ได้ในเผ่าพันธุ์ไหนก็ได้ในทวีปอะไรก็ได้ ถ้าเราพร้อมที่จะมาเรียนรู้ตรงนี้ ก็บรรลุธรรมได้ ทุกคนทุกเชื้อชาติทุกศาสนา เพราะธรรมชาติไม่แบ่งแยกใครทั้งนั้นใครฝึกคนนั้นก็ได้ ใครเรียนรู้คนนั้นก็เข้าถึง ใครเรียนรู้คนนั้นก็ประจักษ์ด้วยตัวเอง เข้าใจด้วยตัวเอง รู้ด้วยตัวเอง มันจะแสดงผล ให้เฉพาะคนที่ฝึกเรียนรู้ ทดลองและทดสอบด้วยตัวเองเท่านั้น ถ้าใครไม่ฝึกเรียนรู้ไม่ทดลองไม่ทดสอบด้วยตัวเองก็ไม่มีวันที่จะเข้าใจมันหรอกธรรมชาติอะ ถึงมันมีอยู่ก็ไม่เข้าใจมันหรอก เข้าถึงมันไม่ได้หรอก ก็เราไม่ได้ศึกษามันเราจะเข้าถึงได้ยังไงอะ สมมติเราเกิดมาในประเทศไทยแต่เราไม่เคยคิดจะเรียนภาษาไทยเลยเราไม่เคยอ่านไม่เคยเขียนไม่เคยฝึกเขียนไม่เคยฝึกอ่าน เราก็ไม่รู้หรอกเราก็เขียนไม่ได้หรอก เห็นไหมคนแก่สมัยก่อนเกิดมาในประเทศไทยไหม ยุคก่อนๆหน้านั้นเมื่อหลายร้อยปีอ่ะ เกิดมาในประเทศไทยแต่ว่าไม่เคยฝึกเขียนฝึกอ่านเลยเขาเขียนได้ไหม เขียนไม่ได้ คนจะเข้าถึงธรรมก็เหมือนกันถ้าไม่ฝึกไม่เรียนไม่ทดลองไม่ทดสอบ ก็ไม่มีวันเข้าถึง การที่เรามาฝึก เจริญสติเนี่ยนะ ทำไมการเจริญสติการรู้สึกตัวทำไมมันถึงบรรลุธรรมได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าการที่เราไปเกิดอ่ะมันคือการลันภพลันชาติ ความคิดปรุงแต่งและอารมณ์เราสร้างภพสร้างชาติให้กับเรามันก็จะพาเราลันไปเกิดวนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารการเกิดแก่เจ็บตายอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเรามาฝึกรู้สึกตัว พอมีสติ สติมันเจริญ ปัญญามันเกิด อารมณ์อะไรมากระทบปุ๊บ มันเห็นปุ๊บมันดับปุ๊บเหมือนกัน มันแก้อารมณ์ เรามาฝึกเจริญสติเพื่อแก้อารมณ์ อารมณ์ตัวสร้างภพสร้างชาติอารมณ์ดีก็สร้างภพดีให้กับเรา อารมณ์ขุ่นเคืองใจก็สร้างภพนรกให้กับเราเราก็ต้องไปเกิด ในภพนรกในภพภูมินั้นที่มันมีคลื่นพลังงานตัวนั้นอยู่ เราเกิดพลังงานอะไรความคิดปรุงแต่งมันเกิดอารมณ์ละ ปรุงแต่งเป็นอารมณ์ละ ตายในขณะอารมณ์นั้น เราจะไปภพภูมินั้นทันทีภพภูมิมิตินั้นที่มันมีอารมณ์พวกนี้อยู่ เราจะถูกดูดวุบไปภพนั้นทันที เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลนั่งสมาธิก็สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ตอบโจทย์นะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันดีแต่มันเป็นแค่บาทฐานเบื้องต้น ที่เราต้องทำเพื่อนำมาสู่การ ศึกษาเรื่องอารมณ์ศึกษาเรื่องการออกจากภพชาติ ทานศีลสมาธิเป็นเรื่องดีแต่มันก็ยัง ไม่สามารถที่จะตัดอารมณ์ตัดภพตัดชาติให้เราได้ เพราะฉะนั้น คนที่มาฝึก รู้สึกตัว ฝึกภาวนาเพื่อรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองตัวนี้แหละที่จะตัดภพตัดชาติให้กับเราที่จะพาเราออกจากภพจากชาติ การรู้เท่าทันกำลังโกรธ มันสติมันไปเห็นปุ๊บมันตัดปั๊บนี่คือการตัดภพชาติมีแต่การฝึกเจริญสติเท่านั้น ที่จะตัดภพชาติให้กับเราได้วิธีอื่นทำไม่ได้ ให้ทานก็ทำไม่ได้รักษาศีลก็ทำไม่ได้นั่งสมาธิก็ทำไม่ได้ ยิ่งคนติดสมาธิมากๆเนี่ยพอลุกออกจากสมาธิเนี่ย ลุกออกต่อให้นั่งสมาธิ3 วัน 3 คืนเลย อาจารย์ท้าเลย นั่งสมาธิ3 วัน 3 คืนพอลุกมาปุ๊บ เปิดประตูมาปุ๊บ มีคนชี้หน้าด่าแม่ถุยน้ำลายใส่หน้าเราด่าโคตรพ่อโคตรแม่โคตรเงาสักราชเรา อาจารย์ท้าได้เลย อารมณ์ตัดไม่ได้ มันมีแต่จะกระโดดถีบหน้าเขา มันคุมอารมณ์ไม่ได้สมาธิอ่ะ เพราะอะไรเพราะอาจารย์เป็นมาก่อน แต่ตัวที่ตัดอารมณ์ให้ได้คือสติเพราะฉะนั้นอาจารย์กำชับมากเรื่องสติ ฝึกเพื่อไปตัดอารมณ์ตัดภพตัดชาติ ให้กับเราไม่ต้องไปผุดไปเกิดไม่ต้องไปเสวย หยุดเสวยภพชาติด้วยสติ การรู้เท่ารู้ทันรู้ทันปุ๊บมันตัดปุ๊บรู้ทันปุ๊บมันตัดปุ๊บมันตัดเองด้วยนะเราไม่ต้องสั่ง ถ้าสติมันพร้อมแล้วมันตัดให้เราเอง ไม่ต้องไปสั่งมันมันทำงานให้กับเราเอง เพราะฉะนั้นทุกคนพอเข้าใจแล้วเนาะ เรามาฝึกเพื่ออะไร เพื่อตัดภพตัดชาติให้กับตัวเราเอง การศึกษาธรรมะเป็นเรื่องของการศึกษากายกับจิตเท่านั้นไม่ใช่เรื่องอื่น ไม่ต้องไปทำอย่างอื่น ทำอย่างอื่นมันเป็นแค่ เปลือก มันเป็นแค่หนทาง ที่เดินเข้ามา สู่มรรคผลนิพพานแต่มันยังไม่ใช่แก่น แก่นแท้คือการเจริญสติ อาจารย์ให้เทคนิคไปแล้วนะ กลับไปบ้านทำไง สูดลมหายใจเข้าเอาสติแนบเข้าไปด้วยความรู้สึกเข้าไปด้วย ลองหายใจเข้าลึกๆอย่างเงี้ยเราสูดเข้าไปเอาความรู้สึกเข้าไปเราจะสูดเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ยวืบนึงเนี่ย ได้ละ ภาวนาได้ละหนึ่งครั้ง เก็บเกี่ยวไป เก็บเกี่ยวให้มากในระหว่างวันในชีวิตประจำวันเรา ขับรถไปเนี่ยก็สูดลมหายใจเข้าฟืบนึงเนี่ย เอาความรู้สึกเข้าไปด้วย ขณะที่เราสูดนะเรานิ่งละนั่นแหละ ความนิ่งความสงบมันจะเกิดขึ้นขณะแค่เราสูดเข้าไปแค่นี้ แล้วเราก็เติมแบบนี้ไปบ่อยๆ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  เหยียบลงไปที่พื้นก็ให้ความรู้สึกมันรับรู้ ความรู้สึกเขาเรียกว่าเหยียบย่างเยื้องเดินอย่างผู้มีสติผู้รู้ตัว ผู้รู้สึกตัว ไม่ยากการภาวนา อายุเท่าไหร่ก็ทำได้ เพศอะไรก็ทำได้ เชื้อชาติศาสนาอะไรก็ทำได้ ขอให้มาปฏิบัติจริงจังขอให้เข้าใจวิธีที่ถูกต้อง แล้วอยากให้เข้าใจกันใหม่การเป็นพระ เราทุกคนเนี่ยเป็นพระกันได้หมดทุกคนเลยนะ เป็นพระไม่ใช่เอาชุดเหลืองๆมาห่มอันนั้นยังไม่ใช่พระ อันนั้นสมมุติสงฆ์สมมุติว่าเป็นสงฆ์ไปก่อนเพราะบวชมาเพื่ออะไรห่มชุดนั้นเพื่ออะไร เพื่อที่จะภาวนาให้เป็นสงฆ์ อันนั้นเป็นหลักการของนักบวช แต่จริงๆแล้วพวกเรามีความเป็นพระกันอยู่ทุกคนแหละ ถ้าบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันน่ะนั่นแหละพระได้เกิดขึ้นแล้ว เราคือพระตัวจริงเราไม่ใช่พระปลอมๆด้วย ถ้ายังเป็นนักบวชธรรมดาแต่ยังไม่ได้บรรลุธรรมยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันอันนั้น ยังเป็นพระปลอมๆ เป็นพระบวชแล้วห่มเหลืองแล้วแต่ไม่ภาวนาอันนั้นยิ่งน่ารังเกียจขอข้าวชาวบ้านกินฟรีไปวันๆไม่ทำประโยชน์ให้กับตัวเองไม่ทำประโยชน์ให้กับศาสนา รับซองไปวันๆอันนั้นต้องไปนรกแน่นอน ถ้าไม่เชื่ออาจารย์ก็ สำหรับนักบวชนะ ก็เตรียมตัวได้ เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมรับมือให้พร้อมด้วย เพราะฉะนั้น เรา ไม่จำเป็นต้องบวช เราไม่ต้องขอข้าวใครกิน การขอข้าวคนอื่นกินเขาให้สิ่งหนึ่งมาเราต้องมีสิ่งหนึ่งตอบแทนเขา เขาให้ข้าวให้น้ำมาเราต้องตอบแทนเขา เราต้องศึกษาธรรมจนรู้ความจริงแล้วก็เอามาสอนเขาแบบนี้มันถึงจะเป็นการตอบแทนกัน ไม่ใช่เขาให้น้ำให้ข้าวให้เงินให้ทอง ใช้ชีวิตแบบสวาปาม เอาเงินญาติโยมไปทำอะไรสารพัดที่ตัวเองอยากทำ คนพวกนี้ไปนรกแน่นอน ส่วนญาติโยมก็เห็นชุดเหลืองๆไม่ได้ เห็นชุดเหลืองๆอยากให้อย่างเดียว เราเกิดมา ในศาสนาพุทธที่รุ่งเรืองที่สุดคำสอนเราก็ได้ยินได้ฟังกันมาเยอะ เรามาปฏิบัติตัวให้ตัวเองเป็นพระกันดีกว่า ความเป็นพระก็คือความเป็นพระโสดาบันนั่นแหละ ปฏิบัติภาวนาไปแบบนี้แหละกลับไปบ้านก็ทำแบบนี้แหละทำทุกวัน รับรองเราจะได้เป็นพระของแท้ เมื่อเราเป็นพระแล้ว อุปาทานความยึดมั่นถือมั่นเราขาดแล้วนะ มันจะไม่มีทางวกกลับไป มีกิเลสอีก ไม่มีทางเป็นไปได้ เชือกที่มันมัดกันแล้วเนี่ย มันมัดกันแล้วเนี่ยนะแล้วก็ตัดมันขาดเนี่ย เชือกที่มันเป็นเส้นเป็นเกลียวเนี่ยนะ พอเราตัดมันขาดแล้วอ่ะ มันต่อไม่ได้ละ มันต่อไม่ได้ มันไม่มีวันเหมือนเดิม เราจะเป็นอีกคนนึงแต่อยู่ในร่างเดิม ความรู้สึกเราจะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลย แต่อยู่ในร่างเดิม ไม่ได้เปลี่ยนร่างไปไหน รอทิ้งร่างอย่างเดียว เป็นคนใหม่ที่อยู่ในร่างเก่า ถ้าเราบรรลุธรรมแล้วนะ เราจะเป็นคนใหม่แต่อยู่ในร่างเก่า มันจะมีอะไรแปลกๆกว่าคนปุถุชนคนธรรมดาเยอะมาก แต่เราก็อยู่ในร่างเดิมนี่แหละ ไม่ได้เปลี่ยนร่างไปไหนหรอก เพราะฉะนั้น เราทุกคนจะต้องไปฝึกตัวเองให้ตัวเองเป็นพระให้ได้ เป้าหมายของพวกเราทุกคนคือจะต้องไปฝึกให้ตัวเองเป็นพระให้ได้ เกิดมาแล้วต้องไม่เสียท่าเสียทีภพชาติ เราจะต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้ในชาตินี้ จำคำของอาจารย์ไว้นะ เราต้องไปฝึกภาวนาจนกว่าเราจะเป็นพระให้ได้ ถ้าเราเป็นพระแล้ว เราจะไม่มีทางได้ไปนรกอีกเด็ดขาด นรกเขาไม่เอาเราหรอก จิตเราไม่มีทางไปผูกกับนรกได้เลยเพราะว่า จิตเราไม่มีทางไปผูกกับนรกเพราะว่าจิตเรามันได้ตัดขาดอุปาทานมันได้ขาดไปแล้วตัวที่พาเราไปนรกคืออุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ ไม่ใช่เราไปสั่งให้มันยึดนะไม่ยึดนะอันนี้อย่ายึดอันนี้ต้องยึดเราสั่งไม่ได้เมื่อธรรมชาติมันเกิดแล้วมันจะรันของมันไปเอง มันจะดำเนินของมันไปเองมันจะไหลของมันไปเองมันจะทำงานของมันไปเอง เราไปสั่งการอะไรไม่ได้สักอย่างเลย มันเป็นเองทั้งหมด ถ้าใครอยากรู้สภาวะนั้นก็จงบรรลุธรรมกันแล้วกัน จะได้ไปเห็นสภาวะนั้นสภาวะที่อาจารย์พูด ก็โมทนาสาธุทุกคนกลับไปทำต่อกันนะสาธุขอให้ได้เป็นพระกันทุกคนทุกท่าน โมทนาสาธุจ้า